ท่านนายกครับ พอคลิปเสียงมันหลุดออกมาแล้วกระแสมันไม่ค่อยดีเลย ท่านนายกคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ทำความเข้าใจก่อนว่าเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ
อ๋อ ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ว่ากระแสสังคมไม่ค่อยดีเลยครับ
ดิฉันก็รู้สึกว่า ดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไร มีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะ รักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งครับที่ประชาชนสงสัยก็คือท่านนายกเรียกท่านฮุนเซนว่าอาหรือว่า uncle เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
แน่นอนว่าก็เรียก uncle เรียกหลานก็เหมือนคนในครม.นี่แหละค่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกติ
ผมได้ฟังคลิปแล้วครับฝั่งนั้นเขาหัวแข็งมากเลย ขออะไรตกลงอะไรก็ไม่ให้ความร่วมมือ
ดิฉันก็บอกว่า เขาก็บอกให้เปิดด่านอ๋อได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บ แล้วเปิดพร้อมกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ยอมไม่ได้ต้องไทยเปิดก่อนเดี๋ยวรอ5 ชั่วโมงแล้วเขาจะถึงจะเปิดตามเขาเป็นลูกผู้ชายนะอะไรเขาบอกเขาจริงๆแปลก็ไม่หมดเนาะ
แล้วท่านนายกเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นลูกผู้ชายจริง
ฉันก็ไม่แน่ใจฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมทางกลาโหมก่อนเพื่อที่จะให้คำตอบพรุ่งนี้
ได้ยินว่าทางฮุนเซนได้ขู่เราด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าประเทศไทยไม่เปิดด่านภายใน24 ชั่วโมงจะ ปิดด่านหมดเลยนะคะ อันนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้
แล้วสรุปจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของฮุนเซนคืออะไรครับ
ความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการ ต้องการ ความคะแนนนิยมในประเทศนะคะของท่านเอง
โอ้ แบบนี้
โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร
แล้วท่านนายกจะไม่อวยพรเขาหน่อยเหรอครับ
ดิฉันก็หวังว่า ท่านจะได้คะแนนความนิยมเพิ่มนะคะแล้วก็อยู่ในสายตาของ โลก
หมายถึงฮุนเซนพยายามที่จะทำให้เราแตกคอกันเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้ตัวเองเนี่ยนะครับ
ก็นี้แหละค่ะที่ไม่อยากให้คนไทยไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข
แล้วถ้าฮุนเซนเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์แบบนี้ท่านนายกจะคบต่อไหมครับ
ก็ <laughs> ไม่ทราบ
นัดต่อยกันเลยไหมครับ
ก็ดิฉันจริงๆดิฉันก็ไม่ได้ จะไป เป็นคนที่จะไปท้าตีท้าต่ออยู่แล้วนะคะท่าน
ถ้าเป็นผมผมไม่กล้าโทรหาแล้วนะครับฮุนเซนเนี่ย
<laughs> ดิฉัน ไม่ทราบนะคะว่ายังไงแต่ว่าก็ไม่ขอคุยส่วนตัวแล้วละกันเพราะว่าเรื่องก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไว้ใจนะคะ
สุดท้ายนี้ท่านนายกอยากจะฝากอะไรถึงฮุนเซนบ้างครับ
Conversation แบบนี้มันไม่ควรจะออกอยู่แล้ว นี่ระดับผู้นำของประเทศนะคะนายกแล้วก็อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่อายุ 32 ใช่ไหมคะคุณเซนเป็นพ่อของนายกเนี่ยคือ conversation แบบนี้การออกมาก็นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้วท่านมีอะไรจะพูดไหมครับ
แล้วมันดีกว่าเดิมไหมตอนนี้มันดีกว่าเดิมไหมถามสิดีกว่าเดิมไหมประเทศดีกว่าเดิมไหมหรือแย่กว่าเดิม โอ้โห